ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
สวัสดีครับ ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาสี่โมงเย็นทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับรายการคบเด็กสร้างบ้าน รายการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฝันสร้างบ้านและสร้างอนาคตให้กับเด็กดีๆที่มีความรับผิดชอบเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ เช่นเดียวกับเรื่องราวของน้องบอยครับ แล้ววันนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบคนนี้กันต่อนะครับไปติดตามชมกันดูนะครับว่าความรักที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวนี้มีให้แก่กันและกันนั้น จะช่วยทำให้น้องบอย และครอบครัวของเขานั้นสามารถผ่านพ้นทุก ๆ เรื่องราวของความทุกข์ไปสู่วันที่ดีได้อย่างไร คุณเต้ปิติศักดิ์จะพาเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
จะวันจะท้อทำไม อย่ามัวสิ้นหวังหมดไฟ พรุ่งนี้ยังมีแสงตะวัน ยังส่อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเต้ปิติศักดิ์และรายการคบเด็กสร้างบ้านกันเช่นเคยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของน้องบอยเด็กดีที่น่าคบจากที่นี่ครับจังหวัดนครปฐมนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับซึ่งเป็นสีเขียวไม่ว่าจะจากทุ่งนาก็ดีนะครับจากต้นไม้ใบหญ้าป่าไม้ลำธารนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่มีส่วนช่วยทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายนะครับทำให้ใจเรารู้สึกสงบร่มเย็นลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วธรรมชาติอาจจะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ช่วยให้เราสามารถผ่อนคลายจากความทุกข์และปัญหาต่างๆไปได้เช่นเดียวกับเรื่องราวของน้องบอยในวันนี้ครับที่ถึงแม้ว่าโชคชะตาจะกำหนดให้น้องเขาต้องเติบโตมาอย่างยากลำบากเติบโตมาพร้อมกับปัญหามากมายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ธรรมชาติก็ได้มาเป็นส่วนสำคัญครับที่ช่วยกล่อมเกลาให้เด็กดีที่น่าคบคนนี้สามารถดำเนินชีวิตเคียงคู่ไปอยู่กับความทุกข์ได้อย่างไม่ท้อแท้ครับ วันนี้ครับเราจะมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าธรรมชาติที่ผมพูดถึงนั้นจะช่วยทำให้ชีวิตของน้องบอยเด็กดีที่น่าคบคนนี้นั้นดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรนะครับเอาเป็นว่าเรามาติดตามชมเรื่องราวชีวิตของน้องบอยคนนี้กันต่อพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับแหมเช้าๆแบบนี้นี่สดชื่นจริงๆเลยนะครับแต่ผมว่าที่น่าชื่นใจกว่านั้นนะครับเด็กดีที่น่าคบของเราวันนี้ครับแต่เช้าแบบนี้สงสัยคงทำงานอยู่แล้วแน่นอนผมเอาชื่อตัวเองรับประกันเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่าวันนี้เขาจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงกันนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับเด็กๆก๊อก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  เงียบกริบเลยครับคุณผู้ชมครับ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ โอ้คุณผู้ชมครับสงสัยจะเสียชื่อคราวนี้แหละมั้งครับ สงสัยนอนตูดโด่งกันอยู่ในมุ้งแน่เลยครับคุณผู้ชม
พี่เต้พี่เต้ใครนอนก้นโด่งคะ
อ้าวเป็นใครเนี่ย
สวัสดีค่ะหนูสมใจค่ะ
สวัสดีค่ะลูกโอ้โหตื่นแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
อ้าว ตื่นนานยังครับ
ตั้งแต่หกโมงค่ะ
ตื่นมาทำอะไรตอนเช้าตู่เลยวันหยุดแบบนี้เนี่ย
พาน้องเดินเล่นรอบบ้านค่ะ
ชมธรรมชาติเขียวขจีบริเวณบ้านเรานี่ใช่ไหม
ค่ะ
อากาศดีไหม
ดีค่ะ
ก็เลยทำให้พี่บอยยังนอนไม่ตื่นอยู่ในมุ้งใช่ไหม
ออกไปทำงานกับพ่อนานแล้วค่ะ
ออกไปนานแล้วด้วย
ค่ะ
แล้วนี่ใครนอนตื่นสายเนี่ย
พี่เต้ค่ะ
นี่หมายความว่าพี่เต้พาคุณผู้ชมมาที่บ้านหนูช้าไปใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปคุยกับน้องบอยนะครับเดี๋ยวช่วยน้องสมใจดูแลน้องสมจิตแล้วก็ผมมาทำหน้าที่เป็นพี่สมเต้กันต่อดีกว่า <laughs> ไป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 ดูแลน้องสมจิตกันดีกว่านะครับอยู่ข้างหลังนะครับลูก <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับและตอนนี้อยู่กับสมาชิกอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือน้องสมจิตนั่นเองอรุณสวัสดิ์ครับน้องสมจิตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนเก่งโอ้ ซึ่งนี่ก็คือกิจวัตรประจำวันนะครับคุณผู้ชมปกติแล้วเวลาแม่ไม่อยู่พี่ออกไปทำงานกับพ่อแบบนี้เราก็ต้องคอยดูแลน้องแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วที่ว่าพาออกไปเดินชมนกชมไม้เนี่ยคุณผู้ชมก็ไปกับเก้าอี้ตัวนี้น่ะเหรอ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเข็นรอบบ้านเลย
ค่ะ เพราะว่าน้องเดินไม่ได้ค่ะ
ปกติแล้วดูแลน้องเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
ป้อนน้ำป้อนขนมดูแลน้องต่างๆค่ะ
ฉี่จะอะไรอย่างนี้ทำได้หมดเลย
ค่ะ
ไม่ดูแลได้ไหมน้องเราคนนี้เนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าไม่ดูแลน้องก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกันเราเองก็คงไม่มีความสุขเนาะ
ค่ะ
แล้วคิดว่าจะดูแลไปจนถึงเมื่อไหร่นะลูก
วันตายค่ะ
ใครสอนให้เราคิดอย่างนี้ลูก
พี่บอยค่ะ
แต่ถามนิดนึงสิลูกกับการที่ทุกวันนี้น้องสมจิตอยู่ในสภาพแบบนี้
ครับ
เรารู้สึกว่าเป็นภาระเพิ่มเติมให้กับครอบครัวหรือเปล่า
ไม่ครับ น้องเป็นอย่างนี้แล้วต้องช่วยดูแลครับ
ไม่เสียใจเลยที่น้องเกิดมาเป็นแบบนี้
ครับ
รักเขาไหม
รักครับ
รักมากแค่ไหนลูก
มากๆเลยครับ
แล้วคิดว่าจะต้องดูแลแบบนี้ไปอีกนานไหมลูก
นานครับ
คิดว่าจะดูแลถึงเมื่อไหร่ลูก
ตลอดไปเลยครับ
ตลอดไปนี่คือนานขนาดไหนลูก
ตลอดใครเสียชีวิตไปข้างนึงครับ
จำได้แล้วพี่บอยบอกพี่เต้เองบอกแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเป็นพี่น้องกันอยู่บ้านเดียวกันก็ต้องคอยดูแลกันให้ความรักกัน
ค่ะ
ไหนๆแสดงความรักน้องหน่อยสิทำไงเวลารักน้องเนี่ย อาจจะปูเอ๋ แหมเห็นอย่างนี้แล้วอยากดูแลด้วยคนด้วยจังเลย ให้พี่เต้ดูแลได้ไหมคะสมจิต สมใจพี่เต้ขอเป็นพี่คนหนึ่งได้ไหมได้เปล่า
แล้วพี่เต้อายุเท่าไหร่คะตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็สาม ทำไมหนูติดใจอะไรกับอายุพี่เหรอ
เพราะว่าดูแก่
โอ้ยอ๋อนี่จะไม่ให้เป็นพี่ ให้เป็นน้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ <laughs> แต่ดูแลกันได้นะสมจิตโอเคป่ะ โอเค <laughs>
ก็เป็นความหวัง ให้ยังก้าวเดินต่อไป
กินขนมนะลูกนะ หากว่าเราอร่อยปรบมือ แปะแปะ หากว่าเรากำลังอร่อยจึงตบมือพัน เออ เก่งจังเลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยเออ อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลย
น้อยผู้สร้างบ้าน จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko Happy Pants พิซซ่าฮัท โตโยต้าอินโนวา
เอาล่ะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทำหน้าที่เป็นน้าชายที่แสนดีดูแลน้องสมจิตสมใจเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมได้นำคุณผู้ชมมาตามหาน้องสมบอยกันต่อแต่ว่าน้องสมใจก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องสมบอยของเรานะครับมาทำงานอยู่แถวเนี้ยคุณผู้ชมครับใกล้ๆริมนาตรงเนี้ยครับมีคลองด้วยนะครับ แต่ว่า แดดมันร้อนมากเลยครับไม่ไหวจริงๆครับคุณผู้ชมจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ขออนุญาตหลบร่มสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ย โอ้โห โอ้ยเออ โอ้โหอากาศข้างนอกกับข้างในนี่มันคนละอากาศกันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่อะไรเนี่ยโอ้ยใบไม้ทำไมมันร่วง ใบไม้อะไรร่วงเยอะแยะเลยเนี่ยฮะ โอ้โห นี่อากาศร้อนมากเลยครับช่วงนี้เห็นไหมครับต้นไม้ใบร่วงใบร่วงเขียวๆอย่างนี้แหละครับฮะเอาหยุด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 ก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งร่วงเออ ขออยู่ในร่มไม้แป๊บหนึ่ง คุยรู้เรื่องฮะต้นไม้ที่เนี่ย เอาไหนลองร่วงหน่อยร่วงร่วงร่วง โอ้ เอาพอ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 โอ้โหอะไรเนี่ย นั่นไงกะแล้วเชียวคุณผู้ชมครับเจอแล้วอยู่ข้างบนนู่นไงใครเนี่ยข้างบนเนี่ย
สวัสดีครับผมบอยเองครับพี่เต้
สวัสดีครับลูก นี่ไปซนอะไรอยู่ข้างบนลูก
ไม่ได้โซนครับกำลังตัดขี้เหล็กอยู่ครับ
ตัดขี้เหล็กเอาไปทำอะไรครับลูก
เอาไปต้มขายครับ
ลงมาคุยกันก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
มามา กว่าจะเจอตัวนี่ทุลักทุเลจริงๆว่าแต่ว่ามันต้องตัดยังไงนะลูก
ตัดยอดที่อ่อนๆครับ
เอาให้เยอะแค่ไหนครับ
เอาให้เยอะมากๆเลยครับ
จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ก็อยู่กับสมาชิกคนสำคัญที่สุดของบ้านอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือคุณพ่อนั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยผมและรายการคบเด็กสร้างบ้านเนี่ยตามมาดูชีวิตของลูกๆในครอบครัวคุณพ่อเนี่ยอยู่วันที่สามแล้วนะครับ
ครับ
นี่เพิ่งจะได้เจอตัวคุณพ่อนี่เอง
ครับ
<laughs> แต่ว่าที่ผ่านมานี่ตั้งชื่อกันหมดแล้วนะครับที่บ้านก็สมจิตสมใจสมบอยสมเต้คุณพ่อสมอะไรครับทานโทษครับ
สมปรารถนา
<laughs> สมปรารถนาว่าเห็นรอยยิ้มแบบนี้ทั้งๆที่งานที่ต้องรับผิดชอบมากมายเลยแต่มีความสุขไหมครับทุกวันนี้
มีครับ
แต่คุณพ่อครับบ้านคุณพ่อนี่งานหลักๆนี่ผมได้ไปเห็นมาแล้วนะครับก็คืองานการทำไม้ประดับมีเก็บพุทธด้วย
ครับ
แล้วนี่ทำไมต้องมาเก็บอันนี้อีกล่ะครับ
เพราะรายจ่ายเยอะครับ
ครับ ขี้เหล็กนี่เอาไปทำอะไรเนี่ยครับคุณพ่อเก็บไปแล้วนะครับ
ไปรูดแล้วก็ต้ม
ครับแล้วเขาเอาไปทำอะไรกันนะครับคุณพ่อ
เขาไปแกงขายครับ
ทำทุกวันหรือเปล่าครับอันนี้นะครับ
ทำทุกวันครับ
แล้วคนนี้ช่วยได้เยอะไหมครับคุณพ่อ
ก็เยอะครับช่วยได้หลายอย่าง
ครับ แล้วหนูช่วยอะไรพ่อได้บ้างลูกนอกจากเก็บขี้เหล็กเนี่ยครับ
ทำไฟช้อนเงินช้อนทองครับรดน้ำถอนหญ้า
อืม
แล้วก็ตัดพุดครับ
อืม
ก็ดูน้อง
อืมทำทุกอย่างทุกงานเลย
ครับ
ทำได้หมดเลย
ได้ครับ
อันนี้เป็นมือช่วยมือหนึ่งเลยเปล่าครับ
ครับ รองจากคุณแม่
รองจากคุณแม่ครับแต่ว่าไปแล้วหน้าที่ในบ้านนี่แบ่งกันยังไงบ้างครับคุณพ่อ
คุณแม่ก็ดูน้อง
ครับ
ก็ทำงานบ้านด้วย
ครับ
สมใจก็อยู่บ้านดูน้องช่วยกันดูน้อง
ครับ ครับ
ก็ต้องช่วยๆกันนะครับ
ครับลำบากมากไหมบ้านเราเนี่ยครับ
ก็ลำบากกายแต่ใจไม่ลำบากครับ
อืมแต่คุณพ่อว่าในบ้านเรามันมีความลำบากในเรื่องอะไรที่สุดอยู่บ้างครับตอนนี้
ก็สมจิตครับ คนเล็ก
อันนี้คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณพ่อทุกวันนี้น้องถึงอยู่ในสภาพคนพิการแบบนี้ครับ
ขาดอากาศหายใจ
คือตอนคลอดนี่ขาดอากาศหายใจ
ครับ
ก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษ
ครับ
ถึงแม้ว่าน้องสมจิตไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่เขาถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญของเราเลย
ใช่ครับ
ที่ทำอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะเขาเหมือนกัน
ใช่
อนาคตคุณพ่อมีความฝันความตั้งใจไหมอยากให้ลูกๆเขาเติบโตไปเป็นยังไง
ก็อยากให้เขาเรียนสูงๆมีงานทำ
ครับ
มีเงินเดือนดีๆครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหน
แต่วันข้างหน้าอันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคนเดียวนะขึ้นอยู่กับเราด้วย
ครับ
อยากเป็นอะไรครับโตขึ้นเนี่ยครับ
ชาวสวนชาวไร่ครับ
สวนอะไรไร่อะไรดีลูก
ไร่พุทธครับ สวน ไทรช้อนเงินช้อนทองครับ
โอ้โหจะทำได้ไหมเนี่ยลูก
ได้ครับ
คิดว่าอะไรจะทำให้เราไปถึงความฝันตรงนั้นได้ตามความตั้งใจของเรา
แรงบันดาลใจจากพ่อแม่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามทำด้วยความตั้งใจและอดทนแบบนี้ไปทุกๆวันทุกๆความฝันก็เป็นจริงได้
ครับ
สัญญากับตัวเองสัญญากับพ่อได้หรือเปล่าสัญญาว่าจะทำทุกๆความฝันให้มันเป็นจริงขึ้นมาให้มันสำเร็จ
ได้ครับ
อ่ะไหนสัญญาแล้วขอกำลังใจจากพ่อหน่อยสัญญานะ
ผมทำความฝันของผมเป็นจริงครับ
สัญญาแล้วทำให้สำเร็จนะครับลูก
ครับ
เออ คุณผู้ชมครับสำหรับครอบครัวของน้องบอย ครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้อาจจะมีสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตขาดหายไปมากมายและไม่ได้มีความสมบูรณ์พร้อมไปทั้งหมดเหมือนเช่นครอบครัวอื่นๆทั่วไป แต่อย่างน้อยสิ่งดีๆที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวนี้มีให้แก่กันอย่างไม่เคยขาดหายไปเสมอนั่นก็คือความรักและกำลังใจที่จะมาช่วยเติมเต็มทำให้ครอบครัวนี้ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ครับ
เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
คุณผู้ชมครับสถาบันครอบครัวนั้นถือได้ว่าเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดแต่มีความหมายและมีความสำคัญมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทุกคนนั้นมาช่วยกันทำให้ครอบครัวของเรานั้นเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งและมีความสุขครับเพื่อที่จะได้เป็นพื้นฐานสำคัญให้กับครอบครัวใหญ่นั่นก็คือประเทศไทยของเราจะได้เป็นครอบครัวที่มีความสุขและมีความเข้มแข็งเช่นกันครับ
เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยเชสเตอร์กริล น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่
จะหวั่นจะท้อทำไมอย่ามัวสิ้นหวังหมดไฟ พรุ่งนี้ยังมีแสง
และท้ายที่สุดของรายการคบเด็กสร้างบ้านในวันนี้นะครับผมเองก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับสมาชิกทุกคนในครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ
ตะวัน ยังส่องนำฝันเธอไกลอย่าเพิ่งไปทิ้ง กลาง
และที่สำคัญนะครับก็ได้อยู่กับสมาชิกอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับเพิ่งจะเคยเจอคุณแม่ตรงนี้นะครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตคุยถึงเรื่องราวของครอบครัวตอนท้ายๆสักนิดนึงครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้คุยกับคุณแม่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องถามคุณแม่สักนิดนึงนะครับสำหรับจุดศูนย์รวมใจของครอบครัวก็ว่าได้
ค่ะ
คุณแม่ถือว่าเป็นคนที่รับหน้าที่ในการดูแลลูกสาวคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเขาเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับถามคุณแม่ก่อนครับ
ค่ะ แปด ปีเต็มค่ะ
ดูแลกันแบบนี้ตั้งแต่
แรกเกิดค่ะ
เริ่มคลอดออกมาเลย
แรกเกิด
สาเหตุหลักๆที่คุณพ่อเคยบอกก็คือเขาขาดอากาศหายใจ
คลอดขาดอากาศหายใจ
แต่สิ่งที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษที่สุดคือเรื่องอะไรครับคุณแม่
ป้อนอาหาร
ครับ
แล้วดูเวลาที่ป่วยค่ะ
ครับ
ต้องดูตลอดเวลาค่ะ ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ค่ะ
คุณแม่ห่วงอะไรสำหรับลูกสาวคนนี้มากที่สุดครับ
กลัวว่าเมื่อเราจากไปแล้วเขาจะลำบากในภายหลังค่ะ หวังอยากให้เขาหายแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เหมือน ทุกๆคนนะคะ
คุณพ่อล่ะครับคือไม่ว่ายังไงก็จะดูแลเขาแบบนี้ไป
เรื่อย
จนกว่าเขาจะหายเป็นปกติ
ๆใช่
เหมือนกันใช่ไหมสมใจ
ค่ะ
อยากให้น้องหายไหมลูก
ค่ะ
ถามพี่ชายคนโตบ้างดีกว่า
ครับ
ถามจริงๆรักขนาดไหนลูกน้องคนเนี้ย
ครับ
ขนาดสุดขอบโลกเลยครับ
สุดขอบฟ้าเลยโอ้โหตลอดมานี่ผมบอกคุณแม่เลยว่าผมภูมิใจแทนคุณแม่เลยนะที่คุณแม่มีลูกชายคนหนึ่งที่อายุสิบเอ็ดขวบเองนะครับแต่ว่าเขาคอยช่วยทุกอย่างในครอบครัว คุณแม่รู้สึกยังไงกับเขาบ้างครับ
ภูมิใจค่ะที่เราสอนให้เขาเป็นคนดี
ห่วงอะไรเขาที่สุดครับ
เราอยากให้เขาเรียนสูงๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะได้ไม่ลำบากเหมือนเราค่ะ
เราล่ะลูกจะเป็นที่พึ่งของทุกๆคนในครอบครัวได้ไหม
ได้ครับ
และท้ายที่สุดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอย่างที่เราได้เห็นกับเรื่องราวของน้องบอยกับชีวิตที่ต้องต่อสู้ความยากลำบากแต่ว่าเกิดขึ้นอยู่บนความสุขนะครับตรงนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มเติมกำลังใจให้กับสมาชิกทุกๆคนในครอบครัวของน้องบอยเลยนะครับวันนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านก็ขอมอบทุนชีวิตอีก สามหมื่น บาทให้กับน้องบอยแล้วก็สมาชิกทุกคนเลยนะครับมอบไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
แน่นะครับเอาละเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทุกๆคนให้กำลังใจตัวเล็กตรงนี้หน่อยดีกว่าถึงแม้ว่าเขาจะหลับไปแล้วเอาเติมกำลังใจกันก่อนครับเอาหนึ่งสองสามหอมเลยโอ้โห <laughs> ชื่นใจขอด้วยคนได้ป่ะ
ได้ครับ
ให้ไหมจริงป่ะ
ได้ครับ
จริงป่ะเอาขอด้วยขอด้วย <laughs> แหมได้กำลังใจชื่นใจกันทุกคนไหมครับ
ครับ
ชื่นใจครับ
ชื่นใจเลยนะครับกำลังใจตรงนั้นเก็บไว้กับตัวนะครับเพื่อสู้กับชีวิตในวันต่อไป และกำลังใจตรงนี้ล่ะไปเก็บไว้ไหนดีลูก
ฝากไว้ที่ธนาคารครับพี่เต้
เอาไปฝากธนาคารดีกว่าเนาะ
ให้ความฝันเป็นจริง
ครับ
แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
รึนรึนรึน รึน เอาล่ะคุณผู้ชมครับมานับจำนวนสมาชิกกันใหม่ดีกว่าครอบครัวนี้มีชื่ออะไรกันบ้างนะคนนี้สมอะไรครับ
สมใจค่ะ
คนนี้ละครับ
สมบอยครับ
คนนี้ละครับ
สมจิตครับ
สมจิต
คนนี้ละครับ
สมเต้ครับ
เออ <laughs> ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับกับความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวสมตรงนี้นะครับแหมสมปรารถนากันทุกคนเลยทีเดียวนะครับใช่ไหมครับอืมและตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับท้ายสุดของรายการคบเด็กสร้างบ้านในวันนี้นะครับนี่เลยมอบกันอย่างเป็นทางการกันเลยดีกว่านี่ครับสมุดบัญชีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจที่ทางรายการขอมอบให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้เลยนะครับมอบให้เลยนะครับ ครับผมเก็บไว้ที่สมบอยนะครับ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับวันนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านก็มีอีกหนึ่งอย่างที่มามอบให้กับน้องสมจิตด้วยนั่นก็คือรถเข็นคันใหม่คันนี้นั่นเองเราเองก็จะได้พาน้องไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมด้วยเอามอบไปให้ตรงนี้ด้วยเลยนะครับเอ่อขอบพระคุณนะครับ <laughs> ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยการที่เราเป็นเด็กดีมีคุณธรรมแบบนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วต่อไปในวันข้างหน้าความฝันความตั้งใจของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใครครับ
ตัวเราเองครับ
ไหนย้ำความฝันอีกสักครั้งหนึ่งสิว่าเราโตขึ้นอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรนะครับ
ในเท้าส่วนครับ
อยากจะเป็นชาวสวนเป็นเจ้าของสวนใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นจะดูแลใครต่อบ้างครับ
คนในครอบครัวครับ
สมใจสมจิตทุกคนเลยนะครับ แล้วเราล่ะสมใจอยากเป็นอะไรครับ
คุณครูค่ะ
เป็นคุณครูนะครับ คอยดูแลให้ความรู้เด็กๆนะครับ แล้วก็พัฒนาครอบครัวเหมือนกับพี่บอยของเราคนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็ต้องดูแลน้องสมจิตคนนี้ตลอดไปด้วย เพราะถ้าน้องมีความสุขเราเป็นไงครับ
ก็มีความสุขตามครับ
ใช่แล้ว เอาเป็นว่าเรามาเติมความรักความอบอุ่นส่งท้ายให้กับรายการคบเด็กสร้างบ้านในวันนี้ไปพร้อมๆกับครอบครัวของน้องบอยกันดีกว่านะ มาเอาหนึ่งสองสามมาหอมคนละข้างเลย อืมชื่นใจไหม
คุณผู้ชมครับ ความรักนั้นก็คือยาวิเศษที่จะช่วยต่อชีวิต
เออ ครับไปเดินเที่ยวกันต่อดีกว่านะ
ช่วยรักษากำลังใจของเราให้เข้มแข็ง และช่วยสมานแผลของหัวใจที่เกิดจากความทุกข์ความท้อแท้ให้กลับมาสมบูรณ์ได้ดังเดิมนะครับ
ออกไปเดินไกลกว่าเดิมได้แล้ว
และสำหรับยาวิเศษที่เราเรียกว่าความรักนี้ ก็คงไม่ต้องไปหาซื้อจากร้านขายยาหรือไม่เบิกจ่ายจากโรงพยาบาลไหนๆนะครับ เพราะว่ายาวิเศษชนิดนี้หาได้จากคนใกล้ตัวและคนที่เรารักมากที่สุดนั่นเองครับ
ให้เจอ เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
คุณผู้ชมครับการที่เรามีความฝันนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับและไม่ว่าความฝันของเรานั้นจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เล็กๆหรือจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ความฝันนี่นะครับจะเปรียบเสมือนเป็นแรงพลังผลักดันนะครับที่จะช่วยทำให้ชีวิตของคนเรานั้นได้ก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าและก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จได้เช่นเดียวกันกับความฝันของน้องบอยเด็กดีที่น่าคบของเราคนนี้ครับ วันนี้ผมและรายการคบเด็กสร้างบ้านก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบในวันนี้จะช่วยทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีกำลังใจกล้าที่จะลุกขึ้นสู้และก้าวไปจนถึงความฝันครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบเด็กดีที่น่าช่วยเหลือได้ใหม่ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาสี่โมงเย็นทางช่องเจ็ดสีนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน